เมื่อพี่ๆ BRIT - Ed ให้ฝากคำถามอะไรก็ได้ถึงคนถัดไป
ถ้าเกิดให้เลือกระหว่างทำงานต่อที่ UK กับกลับมาทำงานที่ไทยจะเลือกแบบไหน
กลับมาใช้ทุนครับ ครับ <laughs> ใช่ครับเรียนต่อที่อังกฤษเอ่อจะทำงานพาร์ทไทม์ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำได้ก็อยากทำค่ะ อยากทำงานในร้านร้านกาแฟค่ะ ใช่อยากเป็นบาริสต้าค่ะ
ขอเปรี้ยวๆหน่อยนะ
ได้จ้า เอาน้ำเปล่าที่ไหนเปรี้ยวๆอ๋อ
ที่อินเดีย นี่แหละ
คิดว่าไปที่อังกฤษนี่เราจะจะได้คู่ครองที่นู่นเลยไหมคะ
คิดว่าคงไม่ค่ะ ว่าถ้าไปเรียนที่อังกฤษแล้วเมืองแรกที่ไม่ใช่เมืองที่ตัวเองเรียนอยู่จะไปเที่ยวที่เมืองไหนคะ
เอ่อถ้าไปอังกฤษคิดว่าจะไปเที่ยวเมืองไหนเป็นอันดับแรกก็คงเป็นลอนดอนครับ เพราะว่าลอนดอนเป็นเมืองที่คนอยากไปกันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ลอนดอนก็ต้องเป็นแมนเชสเตอร์ครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นครับ ถ้าไปอังกฤษแล้วต้องไปดูบอลสักที่หนึ่งจะไปดูที่ไหนครับ
ลอนดอนมีให้ดูไหมนะคะ
คิดว่าแลนด์มาร์คที่น่าไปของที่อังกฤษคือที่ไหนคะ
เลือกที่บาธค่ะ อยากไปโรมันบาธ ถ้าสมมติว่าเรียนอยู่แล้วเครียด คิดว่าแบบทำอะไรแล้วจะสามารถแบบฮิวใจตัวเองได้ดีสุด
โอ้ตายแล้วพูดยากมากเพราะว่ายังไม่ได้ไปอยู่ในระยะยาวเนาะแต่คิดว่าคงจะต้องนอน ถูกต้องนอนเท่านั้นที่ knock everything ถูกต้อง คุณจะเลือกไปช้อปปิ้งที่ห้างไหนในอังกฤษ เมื่อได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น
คือจริงๆแบบว่ายังไม่ได้นึกเรื่องเที่ยวเท่าไหร่เลยอะใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเอาแบบว่าเป็นเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากอยากไปแถวแถบสกอตแลนด์นะคะใช่ค่ะรู้สึกว่าเหมือนกับพวก architect เขาค่อนข้างดูแบบสวยดีแล้วก็แบบว่ามันมันดูแบบว่าอยากอยากตามรอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนบางมาอยากไปดูในบางมหาลัยด้วยอย่างเช่นเหมือนกลาสโกว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออใช่เรารู้สึกว่าเหมือนประติมากรรมเขาสวยใช่มันดู art ดีถ้าไปอังกฤษแต่เลือกกินอะไร
เออเอาผัดกะเพราแล้วกันอยากไปลองว่าอาหารไทยในอังกฤษจะเป็นยังไงอ่ะจะแบบรสชาติแบบ original หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบไม่ใช่ก็จะไปทำให้เขากิน
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน
<laughs> <laughs> จะพกอะไรไปในอังกฤษที่รู้สึกว่าขาดไม่ได้ดีกว่าจากจากประเทศไทยเออจากประเทศไทยที่ต้องเอาไป
ตอนนี้ของผมก็น่าจะเป็นคอมพิวเตอร์อะเพราะว่าผมผมผมใช้ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเล่นเกม หรือดูหนังอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็คือถ้าไม่มีนี่ไม่ได้คือเมืองไหนใน UK ที่อยู่ในสำนวนไทยครับ
อ๋อได้สองเมืองครับ <laughs> เอาเอาเอาเมืองหนึ่งก่อนแล้วกันครับ บอกว่าเอ่อหนำยอกให้เอาหนำบ่งครับ <laughs> ยอร์กใช่ครับ
อีกเมืองหนึ่งเหรอคะ
มีสลึงมันจบให้ครบบาสครับ <laughs> บาสครับครับเชลซีอยู่ในลอนดอนครับลิเวอร์พูลอยู่ในลิเวอร์พูลแล้วแมนเชสเตอร์อยู่ที่ไหน
อยู่ในแมนเชสเตอร์ <laughs> วันปีใหม่ของ UK คือวันไหน
ไม่วันที่หนึ่งอะครับไม่ ครับ วันหยุดสักวันหนึ่งของอังกฤษก็ได้ครับว่าเป็น วันเป็นวันใช่ใช่
ไม่ไม่รู้อะค่ะ วันคริสต์มาสวันที่ยี่ห้าป่ะค่ะยี่ห้าธันวา <laughs> วันปีใหม่หนึ่งมกราป่ะค่ะ อยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกไปเรียนที่อังกฤษ
ที่ไปเรียนต่อที่อังกฤษเพราะว่าเวลาอยู่เมืองไทยอะค่ะเราจะได้แค่ความคิดของคนเมืองไทยปกติเลยค่ะใช่แล้วทีนี้ถ้าเรา stuck หรือต่อยอดอะไรไม่ได้อะค่ะเราควรไปที่ที่เมืองที่เขามีความคิดอาจจะไม่เกินกว่าคนไทยแต่แตกต่างใช่ค่ะเราก็สามารถเอามาต่อยอดในความคิดเราได้ต่อค่ะ